สวัสดีครับ ใน clip นี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับบทนิยามของลำดับแล้วก็คำแนะนำในการปรับปรุงคุณภาพข้อสอบบทนิยามของลำดับอันแรกเอามาจากหนังสือแคลคูลัสสองของภาควิชาคณิตศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลำดับของจำนวนจริง คือ ฟังก์ชัน มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนนับและมีค่าเป็นจำนวนจริง ลำดับ เอ เอ็น มีสูตรเป็น สอง เอ็น บวกหนึ่ง พจน์แรกก็สาม พจน์ที่สองก็ห้า พจน์ที่สามก็เจ็ด พจน์ที่สี่ก็เก้า พจน์ที่ n ระบุไว้ในลำดับนี้ด้วย ในที่นี้ก็เป็นลำดับเลขคณิต พจน์แรกคือสาม ผลต่างร่วมคือสอง บทนิยามอันที่สองเนี่ยลำดับของจำนวนจริงคือฟังก์ชันมีโดเมนเป็นเซตจำนวนนับ พิสัยเป็นสับเซตของจำนวนจริง ก็พูดเหมือนกัน เอ เอ็น มีสูตรเป็น สามคูณสองยกกำลัง n ลบหนึ่ง พจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง พจน์ที่สามนะก็พจน์แรกเป็นสามนะคูณเพิ่มทีละสอง ในที่นี้ก็เป็นลำดับเลขาคณิต พจน์แรกคือสาม อัตราส่วนร่วมคือสอง มาดูบทนิยามภาษาอังกฤษกันบ้าง ลำดับของจำนวนจริงคือฟังก์ชันจากเซตของจำนวนนับก็โดเมนนั่นแหละ ไปยังเซตของจำนวนจริง เพราะลำดับอาจจะเขียนได้เป็น เอ เอ็น มีสูตรในเทอมของ n การเขียนลำดับก็เขียนเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เรียงไปเรื่อยๆ เอ เอ็น มีสูตรเป็น n กำลังสองนะ หนึ่ง สองกำลังสองเป็นสี่ สามกำลังสองเป็นเก้า สี่กำลังสองเป็นสิบหก สูตรของพจน์ที่ n อันนี้ก็มาจากตำราเรียนหนังสือเรียนของนักเรียนนั่นแหละ หนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมคณิตศาสตร์เล่มที่หกนะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะหน้าที่สองนะ พูดได้ละเอียดกว่าสามบทนิยามเมื่อตะกี้นี่อีกลำดับคือฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซต หนึ่ง สอง สาม ถึง n อย่างนี้เรียกว่าลำดับจำกัดนะหรือโดเมนอาจจะเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกทั้งหมดก็ได้นะอันนี้พูดละเอียดดีนะบทนิยามนี้ก็พูดได้ละเอียดมากนะถ้าโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็ม หนึ่ง สอง สาม ถึง n ก็เรียกว่าลำดับจำกัด แต่ถ้าโดเมนเป็นเซตอนันต์เซตของจำนวนเต็มบวกก็เรียกว่าลำดับอนันต์ การเขียนลำดับนะให้เขียนสมาชิกเรียงกัน เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม และเขียน เอ เอ็น ด้วย กรณี A เป็นลำดับจำกัดก็เขียน เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ถึง เอ เอ็น กรณี A เป็นลำดับอนันต์ก็เขียน เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยและต้องมี เอ เอ็น ด้วย นะก็เน้นว่าต้องเขียนพจน์ เอ เอ็น ให้เห็นด้วย เอ หนึ่ง พจน์ที่หนึ่ง เอ สอง พจน์ที่สอง เอ สาม พจน์ที่สาม เอ เอ็น คือพจน์ที่ n เนี่ย เพราะหนังสือเรียนของนักเรียนที่ใช้ในโรงเรียนเนี่ยเขียนได้ละเอียดมาก ต่อไปในหน้าที่สามนะเขาบอก การเขียนลำดับนะกำหนดลำดับโดยเขียนพจน์เริ่มต้น นะและพจน์ทั่วไป นะเพราะพจน์ที่หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆและต้องเขียนพจน์ที่ n นะถ้าเป็นลำดับจำกัดก็เขียนพจน์สุดท้ายด้วย พจน์ที่หนึ่ง สอง สาม สี่พจน์ที่ n นะอ่านไม่ชัดก็ไปดูในหนังสือเรียนของตัวเองนะ ถ้าเป็นลำดับจำกัดก็เขียนพจน์สุดท้ายด้วย แต่ถ้าเป็นลำดับอนันต์ นะเขียน สอง สาม พจน์แรกระบุพจน์ที่ n ด้วยนะ การที่ต้องระบุพจน์ที่ n นั้นนะนะในตำราเรียนเขาก็พูดไว้ชัดเจนแล้วบอกว่า ถ้าเขียนแค่ สอง สาม พจน์แรกนั้นน่ะเป็นไปได้ที่อาจจะมีลำดับหลายตัวนะ ที่มี สาม สี่ พจน์แรกเหมือนกันนะไปดูคำอธิบายเพิ่มเติมนะ ใน clip นี้ไม่ได้เน้นสอนหนังสือนะ เน้นที่คำแนะนำในการปรับปรุงคุณภาพข้อสอบ ต่อไปในหนังสือหน้าที่สี่นะเขาบอกว่าการกำหนดพจน์เริ่มต้นจำนวนหนึ่งพร้อมสูตรพจน์ทั่วไปนะ นะหรือใช้คำว่าสูตรเวียนเกิดนะ เพราะการกำหนดลำดับหรือการเขียนลำดับต้องบอกพจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่ n หรือสูตรเวียนเกิด นะจึงจะหาพจน์ถัดๆไปได้นะ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า ห้าพจน์แรกนะ อันนี้คือสูตรเวียนเกิดแล้วก็ได้ห้าพจน์นี่นะ ใน clip นี้ก็ไม่เน้นนะว่าจะหา สูตร เอ เอ็น ในเทอมของ n ยังไงนะเน้นไปที่การปรับปรุงคุณภาพข้อสอบ ในหน้าที่ห้า การเขียนลำดับนั้นนะการกำหนดลำดับโดยบอกเงื่อนไขหรือบอกคุณสมบัติมีความสำคัญมากนะ การเขียนบางส่วน แล้วที่เหลือรู้กันเนี่ย ถ้าเกิดไม่รู้กันก็ทำต่อไม่ได้นะ การเขียนบางส่วนที่เหลือบอกรู้กันให้หามาเอง ไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนี้เขาบอกว่า สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด พจน์ทั่วไปคือ เขียนสูตรไม่ได้ก็เขียนเป็นคำบรรยาย เอ เอ็น คือจำนวนเฉพาะตัวที่ n ตัวอย่างที่สองเหมือนกัน หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก เขียนสูตรไม่ถนัดก็บอกว่า บี เอ็น คือทศนิยมตำแหน่งที่ k ของพาย อันนี้ก็ชัดเจนนะมีได้ลำดับเดียว นะตำราสองเล่มนะ หนังสือแบบเรียนรายวิชาเพิ่มเติมคณิตศาสตร์เล่มที่หกนะหรือคู่มือผู้สอนเขียนได้ละเอียดดีมาก ในหน้าที่ สิบเอ็ด จงบอกว่าลำดับที่กำหนดให้ต่อไปนี้เป็นลำดับชนิดใดระบุชื่อด้วยนะต้องบอกว่าเป็นลำดับเลขคณิตหรือเป็นลำดับเลขาคณิต สี่พจน์แรกคือ เอ เอ็น คือ สี่พจน์แรกคือ เอ เอ็น คือเห็นไหมพูดได้ละเอียดชัดเจนเลยสี่พจน์แรก เอ เอ็น คือเนี่ย ลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะดีมากแล้วนะไม่มีความจำเป็นต้องปรับปรุงคุณภาพข้อสอบเลยเป็นคำถามที่ดีมากตัวอย่างแบบฝึกหัดหรือข้อสอบถัดไปจงหาพจน์ทั่วไปถึงแม้จะเขียนแค่สามพจน์แรกนะแต่คำถามก็ชัดเจนถูกต้องเขาบอก จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตเห็นไหมมันก็จะเกิดลำดับได้แบบเดียว นะชัดเจนไม่คลุมเครือ กำหนดสูตร เอ เอ็น แล้วจะมีลำดับได้ลำดับเดียวจริงหรือไม่จริง นะ กำหนดสูตร เอ เอ็น ในเทอมของ n แล้วนะ เอ เอ็น มีได้ลำดับเดียวจริงอันนี้ก็เป็นลำดับเลขาคณิตสามคูณสองยกกำลัง n ลบหนึ่งพจน์แรกคือสาม อัตราส่วนร่วมคือหก นะการเขียนลำดับที่ดีต้องระบุพจน์แรกหรือพจน์ถัดๆไปและพจน์ที่ n อันนี้ก็เป็นลำดับ เลขาคณิตอีก พจน์แรกคือสาม อัตราส่วนร่วมคือสิบ นะจะเขียน สอง สาม พจน์แรกยังไงก็ตามสำคัญคือต้องเขียนพจน์ที่ n ด้วย อันนี้ก็เป็นลำดับ เอ เอ็น เป็นพหุนาม สอง สาม พจน์แรกเขียนไปแล้วก็เขียนพจน์ที่ n เพราะกำหนด เอ เอ็น แล้วจะเกิดลำดับได้ลำดับเดียวเท่านั้นจริงหรือไม่จริง นะ ตัวอย่างในหน้านี้เนี่ยนะอาจจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะก็คือกำหนดสี่พจน์แรก ให้หาลำดับนะพจน์ที่ยี่สิบนะหรือพจน์ถัดๆไปพจน์อื่นๆนะพอนักเรียนเห็นสี่พจน์แรกแล้วนะ ครูสอนมาดีมากนะนักเรียนจำได้ก็ แปดลบสามได้ห้า สิบห้าลบแปดได้เจ็ด ยี่สิบสี่ลบสิบห้าได้เก้า เจ็ดลบห้าได้สอง เก้าลบเจ็ดได้สองเพราะฉะนั้นสมมุติลำดับ เอ เอ็น เป็น นะ เค เอ็น กำลังสองบวก สอง เอ็น นะนักเรียน จำได้หมดเลยที่ครูสอนนะ K หายังไง เอ หนึ่ง เป็นห้าแทนค่าลงไป แก้สมการหาค่า K เป็นหนึ่ง เพราะลำดับนี้เนี่ยนะสี่พจน์แรก กำหนดให้แล้วนะ เอ เอ็น มีสูตรเป็นนะ คำถามก็คือ มีลำดับเดียวจริงหรือไม่นะ จะตอบคำถามนี้ได้ก็ต้องย้อนกลับไปดูบทนิยามของลำดับนะ ปัญหาขณะนี้นะ มีลำดับอยู่กี่ลำดับนะมีลำดับอะไรบ้างที่มีสี่พจน์แรกแบบนี้ พอย้อนกลับไปดูบทนิยามของลำดับนะ เอ เอ็น ตัวเนี้ยถูกแน่นอนนะ มีอีกไหม พอย้อนกลับไปดูบทนิยามของลำดับปรากฏว่า เอ เอ็น สูตรนี้ก็ใช้ได้ด้วยเหตุผลว่านี่ไงสี่พจน์แรกมันเป็น สาม แปด สิบห้า ยี่สิบสี่ เอ ห้า เอ หก เอ เจ็ด ไปเรื่อยๆมีค่าเป็นศูนย์ อันนี้ก็เหมือนกันนี่เป็นลำดับที่สี่พจน์แรกเป็น สาม แปด สิบห้า ยี่สิบสี่ นะแต่พจน์ถัดไป นะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆก็แปลว่า มีกี่ลำดับเยอะมากนับไม่ถ้วนเนี่ย อะไรบ้างเขียนไม่ไหวเพราะคำถามที่เขียนแบบนี้เนี่ยจำเป็นต้องปรับปรุงคุณภาพข้อสอบ นะเพราะใน clip นี้นะ บทนิยามของลำดับหนังสือทุกเล่มพูดตรงกันเลย แต่ต้องระมัดระวังในการ ออกข้อสอบเนี่ยหรือคำถาม เพราะคำแนะนำก็คือ ไม่ควรถามว่ากำหนดสี่พจน์แรกแบบนี้แล้วพจน์ถัดไปเช่นพจน์ที่ยี่สิบมีค่าเท่าไหร่ ไม่ควรถาม การปรับปรุงคุณภาพข้อสอบทำยังไงบ้าง แนะนำให้ไปอ่านตำราเรียนว่าเขาแนะนำดีมากว่าการเขียนลำดับนั้นน่ะ นะเขียนพจน์แรกๆและระบุสูตร เอ เอ็น ด้วยหรือเขียนพจน์แรกๆแล้วบอกด้วยว่า เอ เอ็น นั้นถึงแม้เขียนสูตรไม่ได้ก็ต้องพูดเป็นเงื่อนไขให้ได้ จำนวนเฉพาะตัวที่ k ทศนิยมหลักที่ k ของพายเนี่ย ไว้ในคำถามนี้นะก็ แนะนำการปรับปรุงนิดเดียวนะกำหนดลำดับสี่พจน์แรก จงหาลำดับ เอ เอ็น เอ เอ็น เป็นพหุนามดีกรีสองนะ ถ้าเป็นลักษณะเงี้ยค่อยมาถามว่าพจน์ที่ยี่สิบคืออะไรเนี่ย เพราะคำแนะนำในการปรับปรุงคุณภาพข้อสอบ ลำดับนะก็คือดูหนังสือในหลักสูตรนิดนึงว่าตกลงอะไรกันไว้อย่าละไว้อย่างนี้นะละไว้แบบนี้เนี่ย บางคนไม่รู้ว่าละไว้นี่มันคืออะไรนะพูดให้ชัดเจน นั้นจากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นนะบทนิยามทุกเล่มพูดเหมือนกันตำราเรียนเขาบอกว่าการเขียนลำดับนั้นน่ะ ให้เขียนพจน์แรกๆนะพจน์ที่หนึ่ง สอง สาม สี่และระบุพจน์ที่ เอ เอ็น ด้วย เอ เอ็น มีสูตรเป็นอะไร ถ้าระบุ เอ เอ็น ไม่ได้เขียนสูตรไม่ได้ก็พูดเป็นเงื่อนไขนะครับคำแนะนำในหนังสือเรียนชัดเจนดีมากอยู่แล้วนะ ก็ย้อนกลับไปอ่านหนังสือเนี่ย สุดท้ายก็มาอ่านข้อความนี้พร้อมกันนิดหนึ่งนะ ขอความกรุณาครูผู้สอนและกรรมการออกข้อสอบ ให้คำนึงถึง ปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นก็คือบอกสี่พจน์แรกแล้วถาม เอ เอ็น คืออะไรตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยกรุณาตั้งคำถามเกี่ยวกับลำดับให้ถูกต้องและรัดกุม ตามหลักสูตรหนังสือพูดไว้ชัดเจนละเพื่อประโยชน์แก่ลูกศิษย์ของท่าน สวัสดีครับ